อ่าลองลองดูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> วิชานี้ Linear Algebra ตามที่บอกว่าถ้าเป็นนักคณิตศาสตร์นะครับเขาก็เรียนพิสูจน์นะฮะแต่ถ้าเราเป็นนักเขียนโปรแกรมเราก็มาพัฒนาโปรแกรมกันนะครับแต่ว่าการบ้านที่ส่งมานะครับหลายคนเนี่ยทำออกมาดีแต่จะติดตรงนิดนึงตรงที่เขียนอัลกอริทึมนะฮะเขียนอัลกอริทึมเขียนเป็น flowchart เนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยจะเขียนออกมาเป็นอ่าคล้ายๆกับเอาโปรแกรมนะครับไปใส่ในเอาโปรแกรมไปใส่ใน flowchart นะเหมือนอธิบายโปรแกรมที่ตัวเองเขียนแต่อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมนะครับเราต้องออกแบบอัลกอริทึมมาก่อนนะฮะแต่ว่าหลายคนเนี่ยเขียนอัลกอริทึมผิดออกมานะฮะคราวนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างงานออกมาให้ดูนะฮะอ่ะลองดูนะอันนี้งานใครเอ่ยเจ้าตัวครับเจ้าตัวรายงานตัวสิ
งานผมครับ
ชื่ออะไรครับ
อ่าเดดานนท์ครับ
เออเนี่ยเขียนมาปั๊บผมอ่านยากมากเลยนะฮะคราวนี้
อ๋อ
อ่าเขียนโปรแกรมออกมานี่ก็ capture โปรแกรมมาเนี่ยแล้วเราก็มาเขียนอธิบายโปรแกรมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้เรานะฮะเขียนอัลกอริทึมมาก่อนเขียนโปรแกรมโปรแกรมนี้เราเขียนเองเปล่าหนูเขียนเองไหมครับ
ครับ
เขียนเองไหมครับ
เขียนเองครับ
อ่าถ้าเขียนเองหนูก็เอาสิ่งที่หนูคิดก่อนจะเขียนนะมาอธิบายนะไม่ใช่ว่าเออเราเขียนมาแค่นี้นะฮะแต่ผมดูผมดูทุกคนนะครับนะคราวนี้ลองดูอ่าอันนี้ครับอันนี้ของใครเอ่ยครับใครครับเจ้าตัวครับใครครับอันนี้ใครเอ่ยใครนอใครหนอใคร
เพื่อนตอบในแชทครับอาจารย์
อาพูดครับพูดครับเพื่อจะได้ยินฮะชื่ออะไรครับใครครับของใครเอ่ยอ่าไม่มีละหายไปละนะจะได้จะได้คุยกันครับอันนี้ของใครครับ
เพื่อนตอบอยู่ในแชทครับ
อ่ะไม่
ไมค์เสียครับ
อ๋อโอเคนะอันนี้นะครับอ่าชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อนเปิดว่าผมผม capture มาไม่หมดนะก็เลยอยากให้บอกชื่อรหัสหนึ่งสาม
ทัศพลครับ
นะฮะ โอเคมาพัสกลอ่าทำไมพูดได้แล้ว นะ <coughs> ฮะพัสกลทำมานะครับอันนี้คือใช้ได้เลยแหละแล้วก็ capture หน้าจอมาอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะฮะคือคือผมผมก็เอามาชมนะฮะเนี่ยฮะบอกว่า input row column นะฮะทำให้เห็นนะครับแล้วก็ทำพวกนี้ออกมานะแล้วแต่ว่าตรงนี้ครับตรงเขียนโปรแกรมนะฮะเขียนอัลกอริทึมนะฮะอธิบายเป็นคำพูดครับเพราะจริงๆแล้วเราคิดอัลกอริทึมก่อนจะเป็นโปรแกรมครับอธิบายมานะฮะคราวนี้พอเขียนออกมาปั๊บเพิ่นว่าเครื่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมมีตัวแปร Python เลยเอา Python มาคุยให้ฟังนะฮะผมจะเขียนโปรแกรมนะฮะโปรแกรมของพัสกลใช่ไหมพัสกลใช้โปรแกรมชื่อว่าอะไรครับใช้ชื่อว่า Cofactor ป่ะใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ป่ะครับ
อาจารย์ครับเมื่อกี้ทศพลไม่ได้พูดครับเมื่อกี้ธรรมสอนพูดครับ
อ่าโปรแกรมของธรรมสอนชื่อ Cofactor ป่ะใช่ป่ะ
อาจารย์ครับงานของทัศพลครับผมตอบ
โอเคโอเคตอนนี้งงงงไปหมดแล้วโอเคนะฮะแล้วใครใครพูดได้ก็พูดด้วยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างลำบาก
ของทัศพลเฉย ทัศพลบอกว่าใช่ครับอาจารย์
ชื่อ Cofactor ใช่ไหมลูกใช่ไหม
ทัศพลบอกใช่ครับ
โอเคนะฮะ <coughs> อ่ะผมเปิดตัวนี้ขึ้นมานะฮะ นะคราวนี้เวลาเราพัฒนาโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมจะต้องใช้งานง่าย นะแต่ว่าเผอิญว่าวิชานี้มันเป็น linear นะฮะผมอาจจะไม่ ไม่ซีเรียสมากแต่เวลาอันนี้ก็ฝึกพวกเรานะฮะเวลาเขียนโปรแกรมมาให้มันง่ายนะฮะอันนี้เพื่อนเขียนโปรแกรมมาดีครับจัดเป็นหมวดหมู่เห็นไหม โปรแกรมดูง่ายครับจัดเป็นหมวดหมู่ นะฮะจัดเป็นฟังก์ชันนะครับ นะแต่ว่าพอ run โปรแกรมเนี่ย ดูนะจะหา invert นะฮะพอ run โปรแกรมปั๊บนะฮะอันนี้บอกว่า <coughs> ให้ใส่จำนวนแถว นะผมใส่สาม <coughs> นะฮะพอใส่สามปั๊บเนี่ย นี่สามแถวสามหลักใช่ไหมโปรแกรมนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยพอแถวที่หนึ่งนะฮะ ผู้ใช้เนี่ยบางทีเขาไม่รู้ว่าต้องเคาะเว้นวรรค ผมต้องดูนะเกิดอะไรขึ้นนะผมใส่สอง สาม สี่ เคาะ enter ปั๊บ สี่ ห้า หก เคาะ enter ปั๊บสอง หนึ่งโทษนะสองหนึ่ง สาม นะฮะ <coughs> คำนวณมาเรียบร้อยหา invert อะไรมาเรียบร้อย นะฮะเพราะฉะนั้นคราวนี้นะฮะ <coughs> ดูดูสิ่งที่เราทำออกมานะผมเอาใหม่ครับ มันโปรแกรมนี้นะฮะจะติดตรงนี้แค่นั้นเอง ติดตรง เวลาใช้งานนะฮะเนี่ยสมมติว่าผมใส่สี่ นะสี่แถวสี่หลักนะฮะผู้ใช้บางทีเขาไม่รู้ว่าต้องเคาะเว้นวรรค แต่ผมเคาะเว้นวรรคนะฮะปุ๊บ อ่าต่อมา อ่าต่อมา อ่าต่อมานะฮะ โดยถ้าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บคำนวณมาได้แต่ว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมให้แจ๋วนะครับต้องดักจับ error ตรงนี้ด้วยครับ คนเขียนโปรแกรมการดักจับ error ด้วยนะแต่ error ตรงนี้คืออะไรนะเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังต่อ นะฮะโอเคนะครับ <coughs> เอาละดูเพื่อนอีกคนนึงนะฮะ ตัวนี้ของใครครับของใครครับ
ของผมครับ
อ่านะฮะ อัน <coughs> นี้เขียนมาว่า adjoint matrix คำนวณแบบนี้ปั๊บเรียบร้อยเลยนะเนี่ยแต่ว่าอันนี้นะครับไม่ได้ใส่ตรงนี้มาครับไม่ได้ capture ผลการรันมานะเราไม่ไม่ capture ผลการรันมาอันนี้ชื่ออะไรนะครับคนทำชื่ออะไรนะฮะ
ธรรมนิตครับ
ธรรมนิตธรรมนิตใช้ source code ชื่อว่าอะไรครับเขียนโปรแกรมชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่า invert ป่ะ
อ่าเดี๋ยว invert ใช่ครับ
โอเคนะฮะชื่อว่า invert นะผมจะเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับปุ๊บ
ผม
นี่ฮะ นี่ฮะอันนี้ก็เขียนออกมาเขียนออกมาดีเลยครับ มีตัวอย่างไว้เลยดีเลยนะฮะพอ run โปรแกรมดูลอง run โปรแกรมดูนะฮะ ให้ชื่อว่า invert นะฮะ เขียนบอกว่า matrix size matrix size นี่คือ invert มันจะคูณกันได้ก็ต้องเป็นไซส์เท่ากันนะฮะผมเขียนเป็นสามนะฮะ นะตัวนี้พอเคาะออกมาปั๊บเห็นไหมอันนี้มันนิ่งๆนะฮะ นะฮะถ้าเกิดว่าถ้าเรา capture ผลการ run มาให้ดูเนี่ย capture วิธีการใช้มาดูเนี่ยผมก็จะตรวจง่ายขึ้นผมลองป้อนข้อมูลลงไปนะฮะสามสี่ห้า นะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับตอบผมสิครับ
ผมเขียน input เป็นแบบ matrix like ครับ
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาผู้ใช้อันนี้ผมเอามาให้ดูนะ <coughs> เวลาผู้ใช้เขาเอามาใช้งานเขาจะไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ใช่ปะเข้าใจที่ผมพูดปะ นะฮะจะไม่รู้ว่าว่าใช้งานยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาส่งมาเนี่ยผมถึงให้ส่งสองอย่างนะครับ
เข้าใจครับ
นะส่งออกมาสองอย่างนะฮะคือ capture หน้าจอด้วยครับ ว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไงนะฮะเพราะผมตรวจค่อนข้างเยอะนะฮะ ดูอันนี้ครับอันนี้ของใครเอ่ย ของเพื่อนกลุ่มเมื่อเช้า นะฮะ <coughs> นี่ก็เขียนมาดีนะอันนี้ของเพื่อนกลุ่มนี้แหละนี่ของใครครับของใครครับ กลุ่มนี้ครับ
ของผมครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
จดาพงศ์ครับ
อ่าชฎาพงศ์นะชฎาพงศ์ก็เขียนมาเนี่ยฮะเนี่ยอธิบายมาแต่ชฎาพงศ์ไม่ได้เขียนอัลกอริทึมใช่ไหม
มันเขียนเขียนไว้ข้างล่างอ่ะ
ใช่ไหม เขียนขอโทษโทษฮะอ่านี่นี่นี่เขียนอัลกอริทึมอัลกอริทึมควรจะเขียนอย่างนี้แหละครับ เขียนเป็นคำพูดให้อ่านแล้วเข้าเข้าใจ แต่ไม่ใช่อธิบายโปรแกรม นะนี่เพื่อนคนนี้เขียนอัลกอริทึมมาใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือใช้ได้ครับสร้าง array เก็บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเขียนอธิบายเป็นคำพูดปรับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแต่ก็ยังดีกว่าเพื่อนหลายคนอันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง นะฮะ <coughs> นั่นเพื่อนอันนี้ run ขึ้นมาปั๊บบอกว่าเนี่ย matrix size บอกมาเรียบร้อยเลยนะฮะเออ matrix size ขนาดอะไรบอกว่าเนี่ยเพื่อนบอกว่า matrix ต้องมีขนาดเท่ากัน m คูณ m เท่ากัน นะอันนี้น่าจะโค้ดตัวนี้น่าจะเป็นโค้ด invert นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด <coughs> นะฮะนี่ครับออกมาบอกว่าเนี่ย นะลอง run ดูซิ run ออกมาปั๊บ <coughs> นี่ฮะเนี่ย matrix บอกว่า row column ต้องต้องเท่ากัน นะเพราะฉะนั้นแต่ละคนจะเขียนโปรแกรมมาไม่เหมือนกันนะครับผมลองใส่ว่า matrix เอ สาม นะสามแถวสามหลักดูนะฮะผมลองใส่ดูครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า นะคำนวณร้อยๆนี้ติดติดอะไรครับตอบผมได้ไหม ตอบผมได้ไหมฮะเกิดอะไรครับเจ้าของครับ อ่าชื่ออะไรอ่าเจ้าของตอบผมด้วยครับเกิดอะไร
อาจารย์ครับมันมันไม่ใช่โค้ดผมอะครับ
อ่าแล้วอันนี้ของโค้ดของใครวะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ งงไปหมดแล้วนี้เอามาหลายอันแต่แต่ถ้าเป็นไปได้นะฮะ อ่าอันนี้โค้ดใครวะโค้ดโค้ดหนูชื่ออะไรครับโค้ดหนูชื่ออะไรครับ
เอ่อโค้ดชื่อ invert matrix java
invert matrix java อ๋อโอเคโอเคอ๋อใช่ใช่ผิดผิดอันผิดอัน ผมเปิดเปิดผิดโปรแกรมโทษฮะ อันนี้เขียน Java โอเคครับ เขียน Java เขียนมาดีครับนะ อันนี้เพื่อนเขียนมาดีไล่ไล่ออกมาดีนะฮะโอเคนะครับอ่ะคราวนี้ลองดูตัวอย่างโปรแกรมที่เพื่อนเขียนออกมาดีมากเลย นะมีคนคนหนึ่งเขียนมาดีมากเลยนะฮะนี่ครับ ก็จะเป็นโปรแกรมนี้นะผมจะรันออกมาให้ดูนะฮะ ทุกคนดูตามนะฮะเพราะทุกคนปิดกล้องหมด ผมไม่รู้ว่าดูผมอยู่เปล่า อ่ะทุกคนดูนี่นะ คราวนี้ถ้าเราเขียนโปรแกรมออกมาแล้วนะครับ เขียนโปรแกรมออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเล่นอะไรเยอะ เล่นอะไรได้เยอะ และการเล่นเนี่ยนะเป็นการทบทวนนะอันนี้นะฮะเพื่อนเขียนโปรแกรมมาเป็นท่อนๆดูนะฮะ ทุกคนดูตามนะ เขียนเป็นท่อนๆครับ เขียนเป็นฟังก์ชันเนี่ย ทำให้โปรแกรมดูกระชับ และเนี่ยนะฮะในการรันโปรแกรมมีแค่นี้เองครับ นี่คือโปรแกรมหลัก แต่แบ่งเป็นท่อนๆนะฮะแล้วโปรแกรมก็เขียนแบบ recursive นะฮะดูนะฮะเขียนว่า recursive มีการเรียกตัวเองนะฮะ พอรันโปรแกรมดูนะฮะผมรันโปรแกรมมาปั๊บดูเพื่อนทำนะ อันนี้บอกว่าให้ใส่มิติของเมทริกผมใส่สาม ดูนะพอใส่สามปั๊บ นะผมใส่เมทริกเข้าไปครับหนึ่งสองสาม นะสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าดูนะฮะ พอใส่ไปปั๊บนะฮะเพื่อนเขียนโปรแกรมมาดีฮะเนี่ยโชว์เมทริกมาเรียบร้อยเลยครับ แล้วบอกว่าเมทริกเนี่ยนะครับไม่สามารถหา inverse matrix ได้เพราะเป็น singular matrix ดูนะฮะเมทริกที่ไม่สามารถหา inverse ได้คืออะไรครับ คือเมทริกที่มี determinant เป็นศูนย์ ใช่ปะ พอมี determinant เป็นศูนย์ปั๊บมันก็หา inverse matrix ไม่ได้เพราะหนึ่งส่วน determinant กลายเป็นหนึ่งส่วนศูนย์ แต่ที่เพื่อนเราส่งมาบางคนนะฮะที่ทำมาเมื่อกี้นะครับ พอมาเจอหารศูนย์ปั๊บมันก็แจ้ง overflow เพราะการเขียนโปรแกรมที่ดีควรจะต้องดักแบบนี้ครับ นี่เขียนดักเอาไว้นะฮะแต่พอเราเขียนโปรแกรมออกมาได้แล้วนะฮะลองรันใหม่ครับ คิดตัวเลขเล่นๆนะบอกว่านี่นะฮะถ้าผมเป็นแบบสามเหมือนกันนะฮะผมบอกว่าเนี่ยสามแถวสามหลักมาใส่นี่ครับสองหนึ่งสอง นะสามสี่ห้า นะฮะสองสามสี่ทุกคนดูนะฮะใส่มาปั๊บเมทริกเป็นรูปนี้ครับหา inverse ได้ ตรงไหนหาได้ก็หาได้ นะฮะแต่พอเราเขียนโปรแกรมเยอะๆเขียนโปรแกรมได้เยอะแล้วนะฮะเราควรจะแก้ เราควรจะอะไรครับ เหมือนลองใส่ตัวเลขต่างๆ เล่นไปครับ เช่นผมบอกว่าเนี่ยสามแถวใหม่นะผมบอกว่าเนี่ยครับใส่หนึ่งสองสาม ต่อมาสี่ห้าหกต่อมาใส่หนึ่งสองสามครับ เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ฮะ เมทริกที่มีจำนวนแถวเนี่ยที่มีแถวนะฮะ หรือที่มีหลักมีค่าเท่ากัน determinant มันจะเป็นศูนย์ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาออกข้อสอบมาเขียนแบบนี้ปั๊บทุกคนตอบได้เลยใน determinant ศูนย์ ศูนย์เพราะอะไรครับ เพราะตรงนี้ตรงนี้มีค่าเท่ากัน นะก็บอกว่าไม่สามารถหา inverse matrix ได้ นะเพื่อนเขียนดักไว้เยอะครับ หรือลองเล่นดูนะฮะถ้าเราเขียนโปรแกรมออกมาดีครับ เป็นสี่แถวสี่หลักก็ได้ นะผมบอกว่าเป็นสี่นะฮะสี่แถวสี่หลัก ผมลองใส่ดูครับ นะฮะสี่แถวสี่หลักโทษนะฮะ นะลองใส่ออกมาปั๊บ หนึ่งสองสามสี่นะห้าหกเจ็ดแปดต่อมาครับหนึ่งสามหกแปดต่อมาหนึ่งสองสามสี่ นะปรากฏว่านี้เหมือนกันครับเมทริกที่จำนวนแถวเหมือนกัน แถวมีสมาชิกเหมือนกันจะไม่สามารถหาเมทริกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเขียนโปรแกรมแบบนี้ออกมาได้นะฮะถ้าเขียนโปรแกรมที่ดีออกมานะพวกเราลองตอบตามผมนะ แบบนี้นะครับ เราสามารถหา inverse matrix หรือ determinant แบบร้อยคูณร้อยได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้ครับ
คิดว่าหาได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ แต่ถ้าเราถ้าร้อยคูณร้อยแล้วคิดด้วยสมองทำได้ไหม ทำได้ไหมครับ
ได้ครับแต่พยายามหน่อย
ก็เป็นปีทำเงินเป็นวันแหละ ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยถ้าเขียนโปรแกรมที่ดีนะครับ
ใช่
เราจะทำออกมาได้ได้ดี คราวนี้ถ้าลองดูการบ้านผมนะ การบ้านผมจะไม่ยากนะฮะแต่การบ้านผมจะเป็นซีรีส์ต่อกันมา ตอนแรกหาคูณเมทริกก่อน ต่อมาหา determinant ต่อมาเลยครับ หา inverse matrix มันถ้าเราเริ่มดีครับ การต่อต่อไปจะทำได้ดี เพราะเราเอางานเก่ามาใช้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้พวกเรานะครับทำการบ้านออกมาให้ดีในอย่างกรณีเนี่ยนะฮะผมคีย์แบบนี้ออกไป แต่ถ้าเอาตัวเลขนี้นะฮะไปคีย์ให้เพื่อนบางโปรแกรมเมื่อกี้ที่รันให้ดูนะฮะ ก็จะเกิด overflow บอกว่าเกิดการหารศูนย์แต่เพื่อนคนนี้นะฮะเขาจัดการทำเรียบร้อยแล้วบอกว่ามันไม่สามารถหา invert ได้แล้วบอกด้วยครับเป็น singular matrix เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเกิดการหารศูนย์นะครับ คราวนี้ พอเรียนแบบพวกเรานะฮะเราเรียนกันมาเยอะแล้ว นะฮะคราวนี้ถ้าลองไปดูซอฟต์แวร์ที่เขาทำนะฮะ ซอฟต์แวร์ที่ทำที่ใช้ในการ คำนวณทางคณิตศาสตร์ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่ดังมากเลย นะก็คือ Wolfram Alpha ผมเล่นตัวนี้มา สามสิบ ปีแล้ว สมัยก่อนนะฮะจะต้องลงโปรแกรมในเครื่อง ตอนนี้รันผ่านเว็บ ลองพิมพ์คำนี้ครับ Wolfram W O L F R เนี่ย A M นะพิมพ์ว่า Wolfram Alpha ขึ้นตรงนี้เลยครับ นะคนออกมาปั๊บเนี่ยฮะผมคลิก Wolfram Alpha ดูนะ <coughs> พอคลิก Wolfram Alpha ปั๊บ ผมลองหา determinant เล่นๆครับ อันนี้เข้ามาที่หน้าเว็บนะฮะ ลองหา determinant นะพิมพ์ determinant หรือ matrix ก็ได้ determinant นะ D E T เนี่ย นะฮะ determinant ขึ้นมาเรียบร้อยเลยครับนี่ฮะ determinant เราสามารถหา determinant ของตัวเลขได้เลยนะเช่นผมอยากหา determinant เนี่ยนะเอาตัวอย่างเข้ามานะนะตัวอย่างเป็นค่านี้นะฮะทุกคนดูนะฮะเนี่ยเขียนแบบเนี้ยนะถ้าผมเขียนเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ เป็นสามนะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะห้าลบสองเนี่ย determinant นะเขียนวันนี้มานะครับ ทุกคนตอบแล้ว determinant อันนี้คืออะไรครับ determinant เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับลบหกกันเลยครับ คูณลงมาลบคูณขึ้น เห็นไหมคูณลงลบคูณขึ้นสามคูณลบสองได้หกลบคูณขึ้นได้ศูนย์ผมบอกว่าเป็นเมทริกซ์สามคูณสามก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ผมใส่ค่านี้เข้าไปแปดสมมตินะฮะต่อมาอันนี้ใส่อีกตัวหนึ่งครับ ใส่สามนะต่อมาครับใส่สมาชิกอีกตัวหนึ่งนะฮะโทษนะฮะใส่ค่าอะไรเข้าไปนะฮะนะผมลองใส่ค่านี้นะครับหนึ่งสองสามนะฮะแล้วก็วงเล็บปิดนะฮะ <coughs> คำนวณมาได้เรียบร้อยเลยครับนี่ฮะเป็นเมทริกซ์นี่ครับสามศูนย์แปดห้าลบสองสามหนึ่งสองสามคำนวณมาเยอะแยะเลยนะฮะอันนี้หา determinant มาตรงๆ หาได้ค่านี้เลยครับ determinant คือหกสิบมันคนที่เขาทำโปรแกรมเนี่ยนะครับ คนที่เขาทำโปรแกรมหาค่า determinant ค่าเนี่ยนะฮะก็ต้องเขียนโปรแกรมเก่งเหมือนเรา ไม่ใช่ว่าทฤษฎีอย่างเดียวครับเช่นคลิกมาปั๊บเนี่ยเลือกตัวอย่างที่เขาพิมพ์อยู่แล้วเพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวพวกเราลองเล่นดูนะเนี่ย <coughs> เนี่ยเวกเตอร์ต่างออกมาเต็มเลยครับ ถ้าเมทริกซ์นี้ครับลบหกสิบโปรแกรมนี้สามารถคำนวณ integrate เลยได้หมดเลยนะค่า determinant คืออะไรครับ บอกหมดเลยครับ determinant นะฮะเนี่ยหรือหาค่า inverse matrix หาค่า eigen นะฮะค่า eigen value ตัวนี้นะครับ หาค่า eigen value ได้ค่านี้มาครับได้ค่า eigen value มานะครับ หรือพิมพ์เล่นๆครับ พิมพ์ matrix นะฮะหาตัวอย่างกับ matrix นะ matrix นะฮะนะตัวอย่างจริงๆแล้วสามารถเข้าไปในเมนูต่างๆได้ครับ เข้าไปใน matrix ปั๊บเนี่ยมีตัวอย่างเต็มไปหมดเลยมีการสอน matrix ด้วยครับนะฮะดูนะฮะมีการสอน matrix นะฮะหรือดูตัวอย่างอื่นๆที่มีนะฮะเดี๋ยวฝากเราเล่นนะฮะหรือหาเนี่ยลองพิมพ์เล่นๆก่อน determinant นะฮะ determinant ค่าอื่นๆ determinant matrix นะฮะก็จะมีตัวอย่างต่างๆให้เรามา เห็นไหม determinant matrix ลองหยิบตัวนี้มาดูครับลองคลิกตัวนี้ดูตัวอย่างที่เขาเขียนไว้แล้วครับเนี่ยดูนี่นะ <coughs> พอหา determinant ตรงนี้มาปั๊บนะฮะนี่ฮะคำนวณให้เราเรียบร้อยเลยครับ determinant นี่ถ้าคิดซื่อๆนะฮะคือสิบสองครับอ่าหกสิบแปดนะคูณลงลบคูณขึ้นสิบแปดครับนี่ฮะเห็นไหม inverse matrix คืออะไรครับ ถ้าดูค่านี้นะ Inverse matrix คือ หนึ่ง ส่วน determinant ทุกคนดูนะฮะ inverse matrix คือ หนึ่ง ส่วน determinant แล้วก็คูณด้วย <coughs> ค่า adjoint matrix adjoint matrix มาจากไหนครับ เอาตัวนี้ครับ cofactor สลับตรงนี้ครับ เอา หก กับ สาม สลับกัน แล้วตรงนี้เปลี่ยนเครื่องหมายนี่ฮะหกกับ สาม สลับกันเปลี่ยนเครื่องหมาย นี่คือ inverse matrix ครับ งั้นโปรแกรมนี้คำนวณเก่งและมีคำนี้ครับ ฝากทุกคนดูตรงนี้นะ นี่คือ <coughs> eigen value นะแล้วมี eigen vector ด้วยครับ eigen value eigen vector คืออะไร เดี๋ยวดูนะฮะคือสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> อันนี้คือเว็บ Wolfram Alpha อยากให้พวกเราดูนะครับ คราวนี้ก็มาดูตรงนี้ใหม่นะครับ มาดูเอกสารที่แชร์นะฮะ <coughs> เอกสารที่แชร์ตัวนี้นะครับ ที่ผมฝากให้พวกเราไปดูแล้วนะครับ เกี่ยวกับ Linear Algebra นะฮะผมบอกว่านี่นะ ถ้าเรากลับไปดูนะ และลองไปดูในบทที่สองนะครับ เนี่ย <coughs> ดูเกี่ยวกับในบทอันนี้บทที่หนึ่งนะฮะไล่ไปเรื่อยจนถึงบทที่สองนะฮะนะครับ ในนี้มีอะไรครับ ผมไล่มาให้ดูนะฮะนี่ครับ <coughs> ในนี้พูดเรื่องการหาค่านี่นะนี่ฮะในนี้นะครับก็พูดเรื่องเกี่ยวกับเมทริกต่างๆนะครับพูดเรื่องการคูณเมทริกนะพูดเรื่อง inverse matrix ดูนะ inverse matrix ทฤษฎีเนี่ยนักคณิตศาสตร์เขาเรียนแบบเนี้ยทฤษฎีว่า ถ้ามีเมทริก A อยู่นะครับ A inverse หาได้จากอะไรครับหนึ่งส่วน determinant นะ A inverse หาได้จากหนึ่งส่วน determinant แล้วก็คูณด้วยตรงนี้ครับ ถ้าเรียนแบบเด็กบอกว่าตรงนี้ครับสลับกัน A กับ B สลับกัน A B สลับกัน และตรงนี้ใส่เครื่องหมายลบเห็นไหม แต่พวกเราเรียนมาวันนี้เรารู้ว่าตรงนี้นะครับ คือ cofactor นะฮะดังนั้นถ้าเรียน <coughs> เนี่ยเรียนแบบทฤษฎีนะครับ inverse matrix หนึ่งส่วน determinant แล้วก็คูณด้วยระบบต่างๆขึ้นมานะฮะในนี้พูดเรื่องอะไรครับ A inverse A inverse inverse เท่ากับ A พวกนี้เราลองพิสูจน์มาแล้วนะฮะแล้วก็มาเรื่อยๆครับนะหาเมทริกผกผันที่เราเรียนมานะครับ ตัวอย่างบอกว่า หาเมทริกผกผันคือ inverse matrix นะทำไปเรื่อยนะฮะจนถึงแบบฝึกหัดเนี่ยแบบฝึกหัดพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็คือเราพวกเราทำกันเป็นหมดแล้วต้องหา determinant ต่างๆนะแล้วเราลองเขียนโปรแกรมได้แล้ว แต่การเขียนโปรแกรมของเราเนี่ยผมให้เราทำด้วยมือก่อนมันเราก็เข้าใจทฤษฎีมาระดับหนึ่ง พอดูเรื่องนี้ครับก็บอกว่า determinant นะครับ หาได้จากอะไรครับ determinant หาได้จาก summation ลบหนึ่งกำลัง i บวก j ยกหนึ่งกำลัง i บวก j มาจากไหนครับกำลังหนึ่งบวก j ถ้าเป็นแถวที่หนึ่งนะเราก็เรียนไปแล้วครับ นี่คือ cofactor adjoint ต่างๆเนี่ยนี่ฮะนี่คือ determinant เท่ากับ summation a i j c i j เพราะฉะนั้นอันนี้คือเอกสารที่ให้พวกเราไปนะฮะ ที่ให้ที่ให้พวกเราไปทำนะครับ แล้วก็ พวกเราก็ลองอ่านดูแล้วก็ได้นะฮะลองดูนะฮะตัวนี้ครับเป็น A เป็นเมทริกแบบนี้ เมทริกขนาดห้าคูณห้าถ้าคิด determinant ด้วยมือแบบนักคณิตศาสตร์คิดกันตายเลยครับ แต่พอเราเข้าใจเมทริกสามคูณสามแล้วเนี่ย และเราเขียนโปรแกรมได้ แต่ขอให้ทุกคนเขียนโปรแกรมเองนะฮะ ถ้าทุกคนเขียนโปรแกรมได้ครับเมทริกเนี่ยนะครับเมทริก A เนี่ยนะต่อให้เป็นเมทริกสิบคูณสิบก็ทำได้ เหมือนที่เพื่อนตอบมาเมื่อกี้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับเขามีการพิสูจน์มาเต็มเลย นะหา determinant ต่างๆ แต่พวกเราเขียนโปรแกรมมาแล้วก็ถือว่าเราเข้าใจทฤษฎีแล้ว คราวนี้ในบทต่อไปนะครับเขาพูดถึงเรื่องนี้ครับ นะเดี๋ยวเรื่องคำ Cramer เนี่ยผมจะมาพูดครั้งหน้านะฮะ เขาได้พูดถึงตรงนี้ครับ ในบทที่สามนะพูดเรื่องลักษณะเฉพาะ ลักษณะเฉพาะและเวกเตอร์ลักษณะเฉพาะ ค่าลักษณะเฉพาะและเวกเตอร์ลักษณะเฉพาะเรื่องนี้นะครับ ค่าลักษณะเฉพาะนี้ก็คือ eigenvector ตรงนี้นะครับคือเรื่องของ i eigenvector นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากพวกเรานะครับ ลองดูนะพวกเราดูตรงนี้นะ นะพวกเราดูตรงนี้นะฮะในนี้นะครับจะพูดเรื่องเวกเตอร์ลักษณะเฉพาะเรื่อง eigenvector นะครับ ให้พวกเรามาดูตัวอย่างนี้ครับ นะฮะ ตัวอย่างนี้นะครับ เขาทำออกมา หา eigenvector ได้เรียบร้อยเลย นะครับ คราวนี้พวกเราเนี่ยมีเมทริกขนาดสามคูณสามกันอยู่แล้วใช่ปะ ที่แต่ละคนมีจำได้ไหมครับ จำได้ไหมครับ จำได้ไหมครับ ยังอยู่กันเปล่าหรือผมหลุดแล้ว ฮัลโหล
ยังยังอยู่ครับยังอยู่
เออเพราะทุกคนปิดปิดกล้องหมดเลยไงผมเลยไม่รู้นะถ้าดูตามนี้นะ
ยังอยู่ครับ
ให้พวกเราครับเอาเมทริกของเราเนี่ยเมทริกสามคูณสามที่แต่ละคนมีอยู่ที่เกิดจากรหัสของตัวเอง ที่ตามผมนะ เอาเมทริกที่เกิดจากรหัสของตัวเอง ที่เอารหัสของตัวเองไปทำเมทริกนะครับ แล้วให้ใช้โปรแกรม Wolfram Alpha เนี่ย วันนี้ผมไม่ให้เขียนโปรแกรมแล้วนะ ให้ใช้ Wolfram Alpha นะครับ ไปหาค่า eigenvector เห็นไหม เอาเมทริกสามคูณสามที่ทุกคนมีนะ เอา Wolfram Alpha ไปหาค่า eigenvector แล้วเขียนสรุปให้ผมฟัง เขียนสรุปให้ผมฟังว่า eigenvector กับ eigenvalue เนี่ยคืออะไร และ eigenvector กับ eigenvalue เนี่ยหาได้ยังไงจากเมทริกข้อนั้น เข้าใจโจทย์ไหมครับ เข้าใจโจทย์ไหมครับ เอาเมทริกสามคูณสามมา
ได้ครับ
นะเอาสามคูณสามมานะครับ ใช้เว็บนี้ครับ วันนี้ไม่มีโปรแกรมนะ ให้หาค่า eigenvalue กับ eigenvector ว่ามีค่าเท่าไหร่ แล้วสรุปมาให้ผมฟังว่า eigenvector eigenvalue คืออะไร นะครับ แล้วหามายังไงครับ เขียนในคำอธิบาย คำอธิบายหรือโซให้ดูก็ได้แล้วแต่ นะโจทย์วันนี้มีเท่านี้ครับ ใครมีคำถามไหมครับใครมีคำถามไหม ใครมีคำถามไหมครับ